สวัสดีครับและวันนี้นะฮะเราอยู่ในเมืองตรัง ซึ่งวันนี้ผมขึ้นมาจากเกาะนะครับเพื่อจะมารับลูกทัวร์กรุ๊ปหนึ่งนะครับจากประเทศสิงห์บุรีนะฮะซึ่งมาแล้วเมื่อเดือนที่แล้วและเดือนนี้ก็ไม่รู้ติดใจอะไรเลยมาอีกรอบแต่รอบที่แล้วไม่ได้เที่ยวในเมืองรอบนี้ก็เลยมาแบบสามวันสองคืนและจะมาเที่ยวในเมืองตรังก่อนและจังหวัดที่แรกจังหวัดสันจังหวัด และสำหรับที่แรกที่พามานะฮะตรงศาลเจ้าท่าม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  ท่ามอะไรแล้ววะ อ่านไม่ออกภาษาจีนหมดเลย ตามก้งยี่หรือเปล่า อ่ะเนี่ยครับเขาจะพาเข้ามาแวะอ่าไหว้ที่ศาลเจ้าก่อนนะครับหลังจากที่รับจากสนามบินตะกี้รับจากสนามบินแล้วก็พาไปทานอาหารที่ร้าน อาหารของเมืองตรังแล้วนะครับเป็น signature ของเมืองตรังพวกติ่มซำพวกหมูย่างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมไม่ทานไงผมไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยแต่ว่าน้องๆที่เป็นคนขับรถ ตู้ของเราที่ไปรับเนี่ยพาไปแล้วก็แนะนำร้านอร่อยอร่อยเขาเราไปทุกร้านนะฮะไม่ได้มีแค่ร้านสองร้าน แต่คือที่ผ่านมาคือผมไม่ได้พามาเองไงแล้ววันนี้ผมมีเวลาก็เลยขึ้นมารับพี่เขาเองแล้วก็ตะกี้ขึ้นมาไม่ทันเขาไปทานอาหารเช้ากันแล้วหลังจากสนามบินเดี๋ยวเราจากจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเมืองตรังเราพาไปถ่ายรูปที่ไหนสวยๆได้บ้าง
Silent night.
นี่ฮะนี่รถตู้ที่ไปรับมานะฮะมันมีบริการรถตู้ไปรับจากสนามบินกันเลย นี่ แต่ผมก็ขับรถยนต์มาเนี่ยศาลเจ้าตรงนี้ครับตามกงยี่ และหลังจากไปที่ศาลเจ้าแล้วครับจุดต่อไปก็จะเป็นที่นี่ครับ นี่ วงเวียนพยูนก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่เราจะเลือกถ่ายรูป เนี่ยเดินกันมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปยืนกลางถนนตรงนั้นกัน และที่นี่คือใจกลางเมืองนะฮะวงเวียนหอคอยพยูนอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนี่มันจะมีที่ใกล้ๆก็คือเขาจะมาสักการะกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะตรงนี้จะเป็นมุมหนึ่งเหมือนกันตรงนี้อยู่แถวหน้าโรงพักนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ โบสถ์คริสตจักรตรังนะครับซึ่งเป็นโบสถ์โบราณนะฮะ
นั่งให้ออกมาทางนี้ ให้เป็นเป็นเป็นสามเหลี่ยมเป็นแหลมแหลมอะ
หนึ่งสองสาม มาอีกมาอีก ต่อครับลูกพี่
ไป ฝาผนัง
ไปไหนก็ไปทั้งนั้นฝาผนัง
โอเค
Street Street Art
และที่ต่อไปนะฮะก็คือที่นี่เลย รูปวาดฝาผนังนะครับมาตรังต้องมาถ้ำมรกตซึ่งพรุ่งนี้เราไม่รู้ได้ไปไหมนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามาแวะถ่ายตรงถ้ำมรกตตรงนี้ก่อนกับวิวตึกแบบนี้ครับ แล้วเขาบอกว่าถ้ามาแล้วนะฮะตรงนี้คือแยกสิริบันนะครับเขาจะเรียกอย่างนั้นซึ่งมุมเนี้ยจะเป็นมุมที่ดั้งเดิมละของตรังและก็จะมีมุมจุดแวะถ่ายรูปด้วยแต่มันก็พยายามเลือกถ่ายรูปได้บ้างหลีกกับรถที่จอดอยู่นะฮะมีสีตังตรงนี้พยูนตรงนี้แล้วก็นี้ครับและนี่คืออีกจุดที่เราจะพามานะครับลูกทัวร์บอกว่าอยากจะมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกาตรังเดี๋ยวผมจะให้ไปยืนตรงนี้เลยแล้วก็ถ่ายกับหอนาฬิกาตรังสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังอีกที่หนึ่งนะฮะที่มาแล้วจังหวัดตรังต้องแวะมาที่นี่ครับหอนาฬิกาตรังซึ่งยังสร้างไม่เสร็จบริเวณมันยังไม่เสร็จแต่เราเอาแค่มุมหอนาฬิกาแล้วก็ตึกโรงแรมตรังตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะฮะที่มีมาตั้งแต่อดีตเลยมีมานานแล้วเลยของจังหวัดตรังที่นี่ครับแล้วก็เราลงไปตรงนู้นเป็นสถานีรถไฟตรงนี้เราอยู่หน้าไอ้ศาลากลางนะฮะและนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี่ก็เปลี่ยนแปลงนิดนึงจะไม่ไปตรงมัสยิดก่อนนะครับเพราะว่าร้อนละเดี๋ยวเราจะไปทานกาแฟไปถ่ายรูปกันในคาเฟ่อ่องแอร์ที่ระลึกรำลึกหรือระลึกนี่แหละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันครับแล้วก็สถานีต่อไปที่เราจะไปก็คือร้านระลึกคาเฟ่เป็นครั้งแรกนะฮะร้านระลึกคาเฟ่นะคะนี่เป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันนะครับซึ่งสาเหตุที่มาบอกว่าข้างในเนี่ยสวยแต่ตอนนี้คือเรามาถึงหน้าคาเฟ่ซึ่งอ่าผมไม่รู้ข้างในเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้แค่ไม่โอเคอย่างหนึ่งก็ตรงที่ไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในเรื่องของเราต้องจอดรถไกลนิดนึงนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไงซึ่งสาวๆเราครับแบบว่าฮะ
เอาอะไร
เอาอะไร
ค่ะ
เขามีอะไรบ้างไม่รู้
จะมีเมนูน้ำทางนี้เลยค่ะ
ชอบเป็นอะไร กาแฟไม่กาแฟ
พวกกาแฟไม่กาแฟ
กาแฟ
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 จะมีตัว special จะมีพวกวอเทนซอพวกเอ่อวานิลา cold foam ค่ะโรมานีแล้วก็ลาเต้อเมริกาโน่ค่ะ
พี่แนะนำอะไร
แต่ผู้ชายอย่างเงี้ยว่าอเมริกาโน่หวานน้อย
โอ้โหเอาน้ำผลไม้
ได้ค่ะ มีน้ำผลไม้เป็นพวกเมนู
<laughs> น้องไหน
คนขับรถอะ
คนขับรถชื่อกิตครับ
เหรออังกฤษ
ครับ เอาเปลี่ยนชุดแล้วจำไม่ได้แล้วเราอะไปเปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่อืม สถานีต่อไปสถานีรถไฟกันตัง มาแล้วแวะสถานีรถไฟก่อนทีนี้เราจะมากับรถไฟเฮ้ยไม่ได้มากับรถไฟก็ตาม
ใช่
อือนี่มีรถไฟด้วย
โหรถไฟสักทีดิ
ว่ากูอาจจะไม่คอยหวาน
แมวมา
นี่มีรถไฟด้วยวันนี้
นี่มาไหม
อ่า
มาเร็วๆอยู่คนละข้างเลย
โอ้โหมา นี่ไม้สมจริงครับอยู่บนรถไฟจริงๆเลยรอบนี้
ค่ะ ไปไหน
และอีก station หนึ่งนะฮะก่อนที่จะ ลงเกาะก็จะมาแวะร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่ได้ขึ้นชื่อว่ามาตรังแล้วไม่แวะไม่ได้นะครับร้านที่ เปิดมานานมากแล้วร้านขึ้นชื่อเลยครับร้านนี้เลย นี่ครับ ล่อคุ้ง สั่งได้เลยพี่ อ่ะเสร็จจากมื้อเที่ยงที่ล่อคุ้งเลยฮะสถานีต่อไปนะครับเราจะมาลงเรือที่ท่าเรือหาดยาวแล้ววันนี้นะครับฝนฟ้าก็เป็นใจมากนะครับแดดไม่ร้อนเป็นการเที่ยวแบบ มุ้งมิ้งหน่อยนะฮะตอนนี้รถทัวร์กำลัง มากับรถตู้ครับเดี๋ยวรอรอตรงนี้แล้วเดี๋ยวลงเรือไปเกาะลิบงกันครับ เอาแล้ว เฮ้อ ฝนฝนใครใช้มาเที่ยวเออ นี่นะครับ
ตาย
<laughs> อืมทริปหน้าฝนของเรา เที่ยวกลางฝนกันเลยทีเดียว
ฝนก็ไม่ย่นย่อ
ใช่ไม่ทราบว่าที่สิงห์บุรีไม่มีฝนเหรอ
ไม่มี
ระวังลื่นนะทุกคน นี่ครับนี่ครับนี่ครับลุงรีลนคงคนแรกเลยครับ
เอาลุงดีลงแล้วครับ
เปียกไหมข้างในน้อง
ไม่เป็นไร เราสู้แล้วพี่พี่แม่ระวังนะ
ส่งกระเป๋าให้เขาก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งลง